Today we're gonna go to Mexico. What the city again?
Puerto Vallarta.
Puerto Vallarta นะครับ ทุกคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จทำผมแต่งหน้าเสร็จ ฝนตก <laughs> Yeah, I tell them shut down it and book all the table because of us.
Wow, I'm impressed.
So actually, it's raining. <laughs> No one come here on this time.
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus.
Good morning ครับ
Good morning. <laughs>
Today we're gonna go to Mexico. What the city again?
Puerto Vallarta.
Puerto Vallarta นะครับ We're gonna go there for like 5 days, 4 days, yeah.
It's gonna be fun.
Let's go check it out together.
<laughs>
My first time there.
We'll see you there. <laughs>
นี่นะครับเรามาสั่งอาหารเช้าร้านนี้นะครับ ที่เราสั่งเนี่ยก็คือ breakfast burrito นะครับ ราคาก็ประมาณนี้เลยราคาอาหารสนามบินนะ แล้วก็ตอนนี้บอกตรงๆว่าสภาพคือยังไม่ตื่นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้6โมงเช้า ตื่นตั้งแต่ตี 3ไปรับเพื่อนตี 4นะครับ แล้วก็มาสนามบิน ตอนนี้ประมาณตี 5:21 flight จะเริ่ม boarding ตอน6โมง5นาทีนะครับ ขอตัวไปกินข้าวแล้วก็ทำให้ตื่นกว่านี้ก่อนนะ Ready?
Ready.
I'm not ready. Finally, we made it.
We made it. <laughs>
So I sleep all flight.
You slept off the flight, snoring.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Do you have video?
No, I have a picture.
Just <laughs> don't show them.
<laughs>
<laughs> So after this, we're gonna pass the custom. I heard that they let you sign the paper, right, for the custom.
Yeah, I have it right here.
And one family can sign just one paper. That's fine. That's what they say.
That's right. We're one family. <laughs>
Yeah, we are family. And after this, we're gonna pass the immigration and go to the hotel. Let's see how it turn out.
We'll see you there.
นี่นะครับทางที่จะไปเลลาโมเด เอลตูลิปาเจ right, that's right.
Close enough.
<laughs> <laughs> But not right เนาะ
No.
<laughs> ได้กระเป๋าแล้วนะครับ นี่รอกระเป๋า แต่ว่าของเพื่อนยังไม่ได้ แล้วก็ที่เนี่ยมันต้องผ่าน custom นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าผ่าน custom แล้วเป็นยังไง แต่ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกว่าถ้าผ่าน custom เสร็จเนี่ยก็จะเจอกับทางไปหา Uber นะครับ เดี๋ยวเราจะนั่ง Uber ไปที่โรงแรม เพื่อไปเช็คอินก่อนสำหรับวันนี้
Yes. I think that's fine for now. And then once we get over there, we can get.
Yeah. นี่นะครับ เราแลกเงินประมาณ 300 ตอนนี้นะครับชะตากรรมกำลังดูว่า Uber ขึ้นที่ไหนนะครับ นี่ออกจากสนามบินมาแท็กซี่เต็มเลยนะ แต่เราเรียก Uber นะครับ It's so hot here. Hot. Like if we walk on the sun, we're gonna die. Oh shit.
La más grande aquí está bien. Sí, está bien. Sí.
มารีวิวห้องกันดีกว่า นี่นะครับ I let you guess how much I spend for this room.
How much?
I let you guess how much I pay for this room for 4 day, 5 day, 4 night. How much do you think?
I don't know, like 700.
You wrong. One more time. How much I let you guess?
Thousand. Use points.
<laughs> Yeah, that's right. So way more cheaper. นี่นะครับห้องเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เป็นสองเตียงนะครับแบบนี้ นี่นะครับ ห้องน้ำที่อาบน้ำแล้วก็นี่นะครับ ก็คือของเรานะครับคีย์การ์ดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถใช้ access ได้ทั้งโรงแรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ club lounge นะครับ ซึ่งเราได้ทานอาหารเช้าฟรี ตอนบ่ายจะเป็น afternoon tea ตอนเย็นจะเป็นพวกเหล้าแชมเปญนะครับ แล้วก็snack ฟรีหมดเลย แล้วก็ลืมแล้วว่าเขาพูดว่าอะไรอีก ประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อ อ่ะ ห้องประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูวิวจากห้องดีกว่าว่าเป็นไง เดี๋ยวเราจะขึ้นไป club lounge นะครับ ชั้น 23 เพื่อไปเอาพวกโค้กนะครับ Long, long way to go. So when we go back to the room, we gotta get lost again. เราได้เป็น welcome gift นะครับ เป็นตากิล่ากับ Mexican hat นะครับ น่ารักมาก แล้วก็ได้แชมเปญนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นคลับเรา มันสามารถมาได้ตั้งแต่เช้ายันดึกยันเย็นยันอะไรก็ได้ แต่ว่าเมนูการเสิร์ฟอาหารเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เวลาว่าเช้าสายบ่ายเย็นเขาก็จะเสิร์ฟไม่เหมือนกัน Cheers. You can do it one hand. Cheers.
Cheers.
<laughs>
<laughs>
6 camastros. En caso de que quieran uno, me puede decir ahorita para reservarle para mañana.
ฟังไม่รู้เรื่องสักประโยคเลยนะครับ
$15.
ฟังไม่ได้เลย พูดได้แค่สวัสดี ฉันชื่อแจ็ค ฉันมาจากประเทศไทย ฉันพูดภาษา Spanish ไม่ได้ เธอพูดภาษาอังกฤษได้ไหม เท่าที่เพื่อนสอนมาได้แค่นี้จริงๆ เดี๋ยววันหนึ่งจะต้องพูดภาษา Spanish ให้ได้นะครับ เชื่อมั่นในความสามารถ นี่นะครับ ตอนกลางวัน อันนี้คือของที่ให้กินมีเท่านี้เลยนะ ถ้าเป็นลายแบบอาหารเช้ากับอาหารเย็นคิดว่าน่าจะเยอะกว่านะครับ ทุกคนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ฝนตกแบบนี้เลย แบบนี้เลย ตกแบบแรง แล้วเพิ่งอาบน้ำทำผมแต่งหน้าเสร็จ ฝนตก <laughs> ตอนแรกจะออกไปข้างนอก แต่ว่าน่าจะรอฝนหยุดแล้วเดี๋ยวออก ต้องออก ยังไงก็ต้องออก นี่ตอนนี้นะครับเราฝนหยุดตกแล้ว เรียก Uber แล้ว เดี๋ยวเราจะไปตรง Zona Romantica is mean romantic zone in English, right?
Yes, that's what it means.
<laughs> So easy to guess. ป้าเดี๋ยวเรียก Uber แล้วไปเจอกันกับคลิปวันนี้ต่อนะครับ ล่ามเราทำหน้าที่ดีมากนะครับ ล่ามคือคุยกับ Uber แล้วก็ถามว่ามีอะไรทำยังไงนะครับ ถ้าใครดูคลิปของแจ็คบ่อยๆเนี่ยสังเกตว่าไปไต้หวันก็จะหาคนไต้หวันที่พูดได้นะครับ ไปสวิตกับไอตาก็มีพี่เจนนี่ที่เป็น local guide ไปบราซิลก็มีเพื่อนที่เป็นคนบราซิลนะครับ ทุกประเทศเนี่ยเราจะพยายามหาคน local หนึ่งคนเพื่อให้เขาแบบเป็นไกด์ว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ยเขาเที่ยวกันยังไงกินอะไรนะครับ แต่ว่าทริปเม็กซิโกเนี่ยเพื่อนเราต่อให้พูดภาษาสเปนก็จริง แต่ว่าเขาเกิดที่อเมริกานะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตที่อเมริกาตลอด เขาก็เหมือนคนไทยที่แบบเกิดที่อเมริกาพูดภาษาไทยได้อย่างเงี้ยพูดได้อ่านได้แต่ว่าไม่ได้รู้จักที่เยอะนะครับเขาก็เลยต้องคอยถามให้เราว่าเราอยากไปไหนคอยคุยกับ Uber คุยกับชาวบ้านอย่างเงี้ยว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่านั่นก็คือข้อดีเวลาจะไปเที่ยวไหนก็จะมีคนที่แบบพูดภาษาได้ ไปกับเราทุกทริปทุกที่นะครับ แต่ว่าบางที่เนี่ยก็บูเดียวเหมือนกัน แต่ถ้าประเทศไหนที่ไม่ค่อยชัวร์นะครับ อย่างเช่นบราซิลเนี่ยไม่ค่อยชัวร์ เม็กซิโกไม่ค่อยชัวร์เราก็จะชวนเพื่อนว่าเธอสะดวกไหมมาไหมว่างไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างแบบยุโรปเนี่ยที่เราไปลอนดอนคนเดียวไปอังกฤษคนเดียวไปฝรั่งเศสคนเดียว ถ้าอย่างนั้นก็สู้ตาย แล้วก็วันนี้ฝนตกนะครับ Uber ก็พาแบบขับวนขับดูนะ การตกแต่งก็จะเป็นแบบสไตล์เม็กซิกันหินโมเสกหมดเลยนะครับ แต่ว่าฝนตกไม่รู้ว่าวันนี้ถ่ายรูปออกมาจะเป็นยังไง แต่เราเชื่อมั่นในกราฟิกของเรานะครับ ว่ากราฟิกเราเนี่ยเก่ง So what do you talk to Uber?
We were just talking about places of what to do.
It's raining again.
No, just a little bit.
Okay, what did you ask him?
We were talking about bars, where to go, and he was just kind of telling me places of where we should go to.
Like what we can do right here.
Exactly, yes.
So right now I gonna go take photo first. I will be back. นี่นะครับบรรยากาศวันฝนตก Do you think we lucky? Because this trip we planned it when I'm in Brazil, so like 3 weeks ago.
3 weeks ago, yeah.
Yeah, and then we buy the ticket and come here. And after that it's raining. <laughs>
It's ruining our plans.
Yeah. When I'm there, I'm check the temperature. Okay, I gonna wear like swimsuit, everything. Show my body, everything gonna be so nice. But look at the color right now.
Everything's wet.
<laughs> Even like the floor we walk is like, oh my God. Okay, gonna take some photo right here. นี่นะครับ อันนี้มันคืออันที่เป็นแบบชื่อดังที่สุดนะครับของเขา นี่นะครับหนทางในการเดินไปของเราเลาะริมทะเลไปนะครับ เราจะไปที่เกย์บีชซึ่งเปียกแล้วเลอะแล้วทุกคนใส่รองเท้าแตะแต่เราแต่งตัวไม่ได้เข้ากับฤดูกาลเลยนะครับ It's far from here?
No, it's close. Like 5 minute walk
Like 5-minute walk, right?
or less. <laughs>
เราทำการแปลงร่างนะครับ ถอดชุด เก็บใส่ในกระเป๋านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าร้อนมากร้อนหายร้อนจริงๆ ร้อนแบบโคตรร้อนแล้วก็ร้อนชื้นๆ มืดๆนะครับ I think we should walk close by the beach so we no need to jump. I don't know like how people they can live here. Remind me of Thailand.
It's melting.
Oh my God. Don't you dare put something on your hair and come here on the beach. It's gonna be like me. นี่นะทุกคนเราเพิ่งลงสตอรี่ไปว่าหน้าเราเนี่ย สีดำเนี่ยไหลออกมานะครับ จากผมของเรา และนี่คือมาการิต้ากับ Diet Coke Cheers Cheers Salud
Salud.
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 ฝนตกอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย นับว่าเป็นวันดีๆ วันแรกต้อนรับการฝนตก So I have a question.
What's the question?
Why Mexico they use Spanish language? Because Spanish language, it come from Spain and Spain is in the Europe. You have to answer this question.
Because the Spaniards, I don't know. I actually don't know. <laughs>
<laughs>
I don't know.
You have to answer it.
We speak different Spanish though.
Really?
Yeah, different dialogue.
Different dialogue, right?
Yeah.
And the question I'm asking you is not from me. Okay, let me show you. It's from my team. She say like, can you ask your friend why Mexico use Spanish language? Because Spain is in Europe. She want me to ask you that. That's why I'm asking you.
No, that's, yeah. We speak different Spanish. I don't know the I have
You don't know the reason?
the real, real reason. No,
Okay, if you know, please comment it.
I will.
<laughs>
I'll find out.
I will tell you by the end of this video. Let my friend Google it first. Why? <laughs> Okay, after you Google it, <laughs> what do they say on the Google?
After the Spanish general came in 1519, the from Spain,
So like Mexico
they spoke.
used to be
They used to speak.
colonists, all right? What do you call colonists?
No, they got colonized by Spain.
Ah, okay. Actually, you should tell my viewer and everyone that you is American.
<laughs> Because I
So
googled it.
you know about American history better <laughs> than Mexico, right?
I do.
ทุกคนคือตอนนี้ฝนตกนะ แล้วเราต้องวิ่งฝ่าฝนไปร้านอาหารที่เราจองไว้ และอีผมดำๆของเราเนี่ยก็จะไหลออกมาอีกแล้ว จากนักท่องเที่ยวนะครับ สู่ผู้ประสบภัย ตายแน่หัวกูไหลแน่นอน วิ่งดิเอวิ่งวิ่ง ตอนนี้คือเปียก เละ เหนื่อย พังพินาศนะครับ วันแรกของ JACK TITUS in Mexico ร้านอาหารอยู่ข้างหน้าเราแล้ว แต่เหนื่อยชิบหาย นี่นะครับ ถึงร้านแล้วร้านนี้นะครับ เราเลือกโต๊ะนะครับที่แบบนั่งติดริมทะเลเลย แล้วก็วันนี้ปิดร้านอาหารเลยจริงๆ เพราะว่า private มาก So today I shut down all the restaurant because of you. Yeah, I tell them to make like shut down it and book all the table because of us,
Wow, I'm impressed.
right? So actually it's raining, <laughs> no one come here on this time. นี่นะคะเมนูมาแล้วราคาอาหารก็ประมาณนี้นะ 285 แต่ว่าไม่ใช่แบบดอลลาร์สหรัฐนะ ราคาก็คือเปโซ เปโซอะไรวะ
Pound.
Mexican pound.
Mexican pound นะครับ How do you know that what I'm talking about? I'm speaking in Thai and I'm trying to think like, what is the currency, like peso?
<laughs>
What is that? What is that?
Pum pum sa sa pum pum sa. <laughs> What is it? Pum pum sa.
ผมพูด ไทยได้อีดอก
I dog.
When I see that, I thought it was 500 US dollar. And this is the view. It's so nice. Gonna be sunset soon. In the video, cannot see it's raining. It's so clear here.
It's raining now.
So the people who watching, they don't know right now.
It's raining.
Yeah, but okay. Let me show you. <laughs> This is what happened. Yeah, but it looks so beautiful. What do you order? Oh my god, some bee appetizer.
Appetizer.
What they made from beef?
I think so.
Okay, you eat it and tell me, rate me 1 to 10.
They're pork belly.
Like pork, right? So I order this one is like lobster, tomato soup. I can eat pork, but I'm okay. So he say I need to like mix it first, right?
Yeah, mix it first.
I gonna try.
Try it. Gotta try it. Do you like it? Do you like it? It's okay. It's like tomato lobster bisque,
Yeah, look like tomato and lobster bisque.
right?
จะบอกว่าไงดีอ่ะ
It's good.
มันแบบมันไม่เข้มข้นอ่ะ มันจางๆอ่ะ แต่ว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่กับเธอนะ ไปกินข้าวก่อน How was it? Oh, you already finished it.
It was good.
นี่นะครับของเรา
<laughs>
ทุกคนอันเนี้ยมันพอเรากิน appetizer เสร็จใช่ปะมันจะเสิร์ฟเป็นไอศครีมเว้ยเขาบอกว่าเอาไว้ล้างปาก แต่ว่าถ่ายไม่ทันแล้วอะกินไปแล้วอะนี่นะครับ main ของเรา main course มาแล้ว ของเราคือ sea bass ของ you คือ
I have local fish.
local fish, but don't know what kind of fish, right?
No, I don't know what fish.
ปะลองกินกัน
Estamos bien, gracias.
Algo alegre, algo romántico.
พี่เขาจะมาร้องเพลงนะครับ แต่เพื่อนบอกว่าไม่ต้องร้อง You say like, "No, thank you," right?
Yeah. He's like, "You want something romantic?" I'm like, "No, we're friends."
อ๋อเขาบอกว่าอยากได้เพลงแบบโรแมนติกไหมเพื่อนก็เลยบอกว่า "Sorry, bitch, we are friends."
<laughs>
That's what you say.
And he was like, "All right, have a good day."
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวเราลอง sea bass.
How's the sea bass? You like it?
I don't know what to say, but curry.
It tastes like curry?
Yeah, curry sauce with sea bass. It's not traditional Mexican food, right? We need to find some local restaurant and do the video that like traditional
No, it's not.
รสชาติมันเหมือนกินแบบ ปลากระพงกับซอสผงกะหรี่ที่แบบจางๆอ่ะ เหมือนที่เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นที่ร้านอาหารนี้หรือว่าเป็นที่ประเทศนี้นะ มันจะปรุงแบบไม่เข้มข้นมากอ่ะ เหมือนเราเอาผงกะหรี่ไปละลายน้ำอ่ะ แล้วก็แบบจางๆ แบบคิดว่าน่าจะขายพวกฝรั่งอเมริกันหรือเปล่า มันดูแบบกินง่ายมากอ่ะ เพื่อนที่แนะนำมาเพื่อนคนไทยที่อยู่เวกัสเขาบอกว่ามีคนแคนาดา มีคนอเมริกาหลายๆชาติอะไรเงี้ย แต่ว่าที่เรามาเจอแบบโต๊ะอื่นที่คุยกันหรือว่าฟังจากสำเนียงอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็ช่วยฟัง เมื่อกี้เราก็คุยกันเขาก็บอกว่าส่วนมากอ่ะ คนที่มาสำเนียงอเมริกันหมดเลย เพราะตรงนี้มันห่างจากประเทศอเมริกามาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งเอง ใกล้ๆแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบอเมริกันเยอะมาก และนั่นนะครับก็คือทั้งหมดของคลิปวันนี้ที่เรามาถึง Mexico เมือง Puerto Vallarta เมืองนี้นะครับซับไตเติลอยู่ตรงนี้วันแรกนะครับ แล้วก็เรามาถึงเนี่ยฝนตกสนามบินหา Uber มาทะเล ไปโรงแรม มาจบที่ร้านข้าวตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้ว วันนี้ก็ลาไปก่อน แต่ว่า วิดีโอใน Mexico ยังไม่จบ เจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวเราจะมีแบบไปเกาะ ถ้าฝนไม่ตกนะ มีไปเกาะ ไปเที่ยวกลางคืน ไปดูเมือง ไปตลาด ไปกินอาหารพื้นบ้านที่คนเม็กซิกันเขากินกันจริง ๆ ติดตามมาเลยเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ
JACK TITUS. Jack Titus. Jack Titus. Jack, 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 Jack. Titus.